กินส้มยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุด คำตอบกินพร้อมรกส้มค่ะ รกส้มคือส่วนสีขาวๆที่แกะออกมา แล้วเรามักจะแกะทิ้งใช่ไหม แต่ขอบอกว่าตรงนั้นมีวิตามินซีสูงมากเลยนะคะ นอกจากวิตามินซียังมีไฟเบอร์ แล้วก็มีแคลเซียมสูงด้วย แต่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีอีกตัวหนึ่งก็ชื่อสารเฮสเพอริดินค่ะ ตัวเฮสเพอริดินที่อยู่ตรงบริเวณนี้ในเนื้อส้มก็มีนะคะ แต่บริเวณสีขาวๆตรงรกส้มนี่เยอะที่สุดเลย เขามีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระค่ะเฮสเพอริดินเนี่ย แล้วก็ยังต้านการอักเสบ ลดอาการปวดบวมแดงร้อน และที่สำคัญเมื่อปีที่แล้วปี 2564 ค่ะ พบว่าตัวเฮสเพอริดินต้านไวรัสได้ด้วยนะคะ ตรงรกส้มประโยชน์ก็เยอะสารอาหารก็แยะ ครั้งต่อไปกินพร้อมกับเนื้อส้มได้เลยนะคะ สบายใจได้เลย ติดตามกันต่อไปคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ